ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้าวัน เสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 นะครับเป็นวันหยุด วันนี้นะครับหลังจาก ที่พายุออกไปนะครับ แล้วก็อาการของน้ำลดนะครับที่หลังจากที่มันท่วมแล้วซึมเข้ามาในโคกทุเรียน แล้วก็ทำให้ รากทุเรียนนั้นขาดอากาศ ทุเรียนเราจะรู้สึกจะเป็นใบประมาณนี้นะครับใบก็จะห่อๆสักนิดหนึ่งนะครับพอใบห่อหลังจากนั้นก็จะสตันนานอยู่นะครับ เป็นถ้ามันแช่ 2-3 วันเนี่ยใบจะสลดนะครับ สิ่งที่จะแก้ไขหรือเพิ่มเติมหรือป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับก็รอให้จังหวะน้ำมันลดนะครับพอน้ำลดลงรอให้ดินหน้าดินมันหมาดประมาณนี้เพื่อนสมาชิก รอหมาดๆนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ลดน้ำเลยนะครับยังไม่ได้ลดน้ำเนื่องจากว่าดินข้างล่างมันยังมีความชื้นเนื่องจากว่า น้ำหลากน้ำท่วมฝนตกจัดๆนะครับผมก็ให้แค่อาหารทางใบส่วนทางดินนะครับ ที่ผมจะฟื้นฟูระบบรากนะครับเพื่อไม่ให้มันสลดนานแล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับผมก็จะผสมในส่วนผสมตอนนี้ผมสั่ง ยานะครับทาง Shopee มาแล้วนะครับมีในเรื่องของ เชื้อรานะครับก็คือใช้ไตรโคโดมานะครับแล้วก็จะมีสารปรับปรุงสภาพดินนะครับ ลดความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับแล้วก็มีฮิวมิกฟูวิก เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรผมผสมแบบไหนอย่างไร นี่คือถังนะครับถังนี้น่าจะประมาณสัก50 ลิตรนะครับหรือ100 ลิตรไม่แน่ใจ นะครับ ก็ อยู่เตรียมไว้ 2-3 ถังประมาณนี้น้ำจะต้องเป็นน้ำนะครับหลีกเลี่ยง น้ำบาดาลนะครับ เพราะเราจะใช้ของไตรโคโดมาเชื้อราไตรโคโดมาเป็นเชื้อราดีเขาจะไม่ถูกกันกับ น้ำที่มี ความเป็นด่างความเป็นด่างก็คือเป็นน้ำจากน้ำประปาซึ่งมันมีสารคลอรีนอยู่นะครับแต่ถ้าจะใช้ต้องเปิดใส่ถังไว้ประมาณอย่างน้อยก็ 2-3 วันนะครับถ้าเราเปิดไว้วันจันทร์อาจจะไปทำวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างนี้ก็ได้นะครับยิ่งดีก็ คลอรีนก็จะระเหยไปนะครับประมาณนั้นแต่ใช้น้ำบ่อได้น้ำบาดาลได้ยกเว้นน้ำประปานะครับประมาณของผมใช้น้ำประปาแต่ผมเปิดทิ้งไว้ประมาณสัก1 อาทิตย์ประมาณนั้นนะครับอันนี้อย่างที่ผมเปิดทิ้งไว้เพราะว่าคลอรีนก็จะหายไปแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นส่วนใน ถังพวกนี้นะครับ ก็จะผสมพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวไปดูว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับเพื่อนสมาชิกสิ่งแรกที่เราจะใส่ลงไปอันดับแรกเป็นไตโคโดมานะครับจะเป็นของบริษัทอะไรยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมเคยใช้ตัวนี้ผมใช้อยู่สองยี่ห้อในเรื่องของกัปตันไตโคโดมานะครับ แล้วก็ อีก อย่างหนึ่งผมใช้ไตซานนะครับของเจียไตหรือไม่แน่ใจนะครับของไตซานนะครับสามารถที่จะ search หาได้นะครับใน Shopee Lazada ผมก็สั่งมาประมาณนี้นะครับนี่500 กรัมนะครับ500 กรัมก็หลายตังค์อยู่พอสมควรนะครับอย่างที่สองผมก็เติม ไลฟอนนะครับนี่ไลฟอนตัวนี้แหละนะครับ ก็มันมีส่วนประกอบทำให้ส่วนประกอบก็จะเป็นอะมิโนนะครับอะมิโนเป็น total amino acid 15% แล้วก็ free L amino นะครับ 6% ประมาณนี้นะครับก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพต้นด้วยนะครับ ในเรื่องของการที่ล้างสารได้ด้วยเร่งการแตกรากนะครับแล้วก็พืชไม่กินปุ๋ยอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือเนื้อหาสาระที่เราจะเติมให้เขาเนื่องจากว่าพอน้ำท่วมนะครับ รากเขาไม่สามารถดูดอาหารได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะมีรูปของรากพืชให้เราเห็นประมาณนี้นะครับก็จะเสริมเติมให้เป็นในเรื่องอะมิโนตัวนี้นะครับเนี่ยเพิ่มการแตกรากล้างสารป้องกันต้นโทรมนะครับเพราะว่าน้ำท่วมกรณีน้ำท่วมนะครับหรือฝนตกระยะยาวๆ2 วัน 3 วันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้อย่างนี้เป็นต้นก็อาศัยตัวนี้ช่วยครับถัดมาเป็นในเรื่องของ สารปรับสภาพดินนะครับมันเป็น อันนี้เป็นดินเน่านะครับดินเน่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับมันจะมีน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ10แล้วก็ฮิวมิกนะครับประมาณนี้มันเป็นจุลินทรีย์บาซิลัสนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่จะเสริมเติมเพื่อป้องกันในเรื่องของ โรครากเน่านะครับแล้วก็เป็นการรักษาปรับค่า pH ไปในดินด้วยตัวนี้นะครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมลองใช้ดูพอดีไปเห็น Shopee นะครับไปเห็นอยู่ใน Shopee นะครับก็เลยลองเอามาใช้ดูว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับมันเป็นฮิวมิกนี่แหละครับถ้าไม่มีตัวนี้นะครับก็ใช้ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับในเรื่องของฮิวมิกฟูวิกของหญิงงามนะครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับเนี่ยเป็น สารสกัดจากฮิวมิกแล้วก็มีกรดฟูวิกนะครับความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่9 ถึง 10 ประมาณนี้ผมก็ใช้อยู่ตัวนี้ประจำนะครับแล้วก็ค่อนข้างใบมันตอบโจทย์ผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้พอดีผมไปเห็นว่ามันดินมันแช่น้ำนานนะครับน้ำขังน้ำท่วมผมก็เลยลองใช้ดูแต่ไม่ต่างกันผม คาดว่าน่าจะไม่ต่างกัน มันจะต่างตรงที่ว่ามันเป็นฮิวมิก ตัวนี้เป็นฮิวมิก ตัวนี้มีฮิวมิกฟูวิก แต่ตัวนี้บวกจุลินทรีย์บาซิลลัส พร้อมไปด้วยนะครับนี่คือความต่าง ก็เลยอ่ะใช้ด้วยกันก็ไม่เป็นไร ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์บาซิลลัส ตัวนี้เป็นไตรโคโรมา ก็ใช้ร่วมกันประมาณ 3 อย่าง 4 อย่างนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเราประหยัดเราก็ถอดตัวนี้ไปก่อน เอาไว้ใช้ทีหลัง เราก็ใส่แค่ 3 อย่างพอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยว มันจะเป็น กรดมากเกินไปนะครับก็ใช้ดู ถ้าเราใช้ร่วมกันเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่ทุเรียนตอบโจทย์ หรือทำให้ดินดีขึ้น เนื่องจากว่ามันเป็นเหมือนกับ 2 ยี่ห้อนะครับ2ยี่ห้อ ถ้าใช้อย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่ามัน เสริมเติมกัน หรือมันจะไป เขาเรียกว่าไป กดทับกันหรือแบบไหนอย่างไรบางทีมันอาจจะเข้มข้นมากเกินไปนะครับ เราก็จะแบ่งประมาณนี้ ถ้าเราตัวนี้ใช้หมดแล้วเราก็ค่อยเอาฮิวมิกฟูวิกตัวนี้มาเติม แต่ตัวนี้เป็นอะมิโน ผมดูรายละเอียดแล้วไม่มีผลใดๆ อันนี้ก็ไม่มีผลกระทบใดๆนะครับ ประมาณนี้ 2-3 อย่างนะครับ หรือจะลองใช้ร่วมกันลองดูเผื่อมันอาจจะดีกว่าเดิมนะครับ อาจจะราดสัก 2-3 ต้น แล้วก็วัดผลดูนะครับว่ามีความต่างแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็อาจจะเป็นสูตรหนึ่งที่เราทำให้ฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียนได้เร็วขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูดินได้เร็วขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับในวันหยุดในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะเสริมเติมในเรื่องของ ระบบทางดินหรือทางรากนะครับ เป็นประมาณนั้น เพราะว่าช่วงฤดูฝนนั้น หรือพายุเข้าฝนตกตลอดนะครับ รากทุเรียนมันไม่กินอาหารไม่กินปุ๋ยก็ให้อาหารทางใบ ผมก็ได้ลง คลิปนะครับทางใบไปแล้วนะครับ 2-3 คลิปมาตลอดนะครับ ตอนนี้วันนี้ขอดูแลในเรื่องทางดิน ก็คงจะฝากติดตาม แล้วก็รอ ดูอาการผมจะอัปเดตอาการทุเรียนให้ดูนะครับ อาจจะ วันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าอาการมันเป็นแบบไหนอย่างไร ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ